สำหรับการทำให้คนหมดรัก กลับมาวิ่งไล่ล่าคุณ คุณจงจำไว้ว่าถ้าชีวิตของคุณดูพัง จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองดูเหนือครับ และมันจะคิดว่ามันฉลาดครับที่ทิ้งคุณครับ แต่ครับถ้าชีวิตของคุณยังคงดูเหนือครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองพังครับ และมันจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจพลาดครับ มันจะเกิดคำถามในใจครับ มันจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า reverse psychology ใช้จิตวิทยาย้อนกลับ ถ้าคนขอลดสถานะแล้วคุณท้อเศร้า เฟล เสียอก เสียใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้นะใช้ชีวิตไปต่อไม่ได้ อีกฝ่ายมันจะไม่กลับมา หรือไม่ขอสถานะจากคุณใหม่อีกครั้ง มันจะไม่โหยหา มันจะไม่ไล่ล่า ถ้าคุณทำให้ตัวเองดูพังครับ มันจะคิดว่าตัวเองเหนือ และมันจะคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ถ้าคุณทำให้ชีวิตของตัวเองดูเหนือ มันจะรู้สึกว่าชีวิตของมันเนี่ยพัง ตัดสินใจผิด หรือเกิดคำถามในใจว่าทำไมคุณถึงไม่เศร้าวะหรือเราตัดสินใจผิด เขาจะเกิดการตัดสินใจใหม่อีกครั้ง มันจะมีการชั่งน้ำหนักทันทีครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยควรเลิกหรือไม่ควรครับ มันจะชั่งน้ำหนักในใจของมันครับ ถ้าคุณทำให้ชีวิตของตัวเองดูเหนือครับใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้อยู่บนความเครียดความเศร้า ความท้อความเฟล คนมันจะเกิดการตัดสินใจใหม่เสมอ แต่ถ้าวันนี้คุณโชว์ชีวิตแบบพังแชร์แคปชั่นเศร้าๆเพลงเศร้าๆอกหักโพสต์จะเป็นอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ คนมันจะรู้สึกว่าอ๋อชีวิตของมันเนี่ยดูเหนือมันตัดสินใจถูกแล้ว วันนี้เกมคือทำให้มันคิดว่ามันตัดสินใจผิด แล้วมันจะกลับมา การทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดเนี่ย ต้องทำให้เขาเกิดซึ่งความทรมาน7อย่าง แล้วมันจะกลับมาขอสถานะจากคุณใหม่ มันจะทำมาเป็นเฮ้ยขอเสื้อผ้าผมหน่อยนี่ว่าเสื้อผ้าผมอยู่บ้านคุณ มันจะพยายามเข้ามาดู story ทักมาถามคุณกินข้าวยังตื่นยังนอนยังวันอาทิตย์นี้ว่างไหมเดี๋ยวก็ตามแต่ คนขอลดสถานะจะกลับมาขอสถานะ ถ้าคุณทรมานความรู้สึกของเขา7ข้อนี้1ครับเขาต้องรู้สึกว่าคุณมีความสุขกว่า ไม่ใช่มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่า แล้วมันปล่อยให้คุณเศร้าไม่ใช่นะครับคำถามคือวันนี้คุณเล่นกับความรู้สึกของเขาแบบนี้อยู่หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคุณไม่รู้อะไรเลย แล้วรอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา2ครับทำให้เขารู้สึกว่าเรามีตัวเลือกมากกว่า มันจะเจ็บปวดครับ คนที่ขอลดสถานะคนอื่นแล้วหันกลับมาที่เอ้าคนอื่นกลับมีชีวิตที่ดีกว่า มันจะรู้สึกเสียดายแต่ถ้าขอลดสถานะแล้วกลับมาดูอ้าวชีวิตมันยังเหมือนเดิมตัดสินใจถูกแล้ว มีที่ไหนบอกลดสถานะเขาแต่ทำไมเขากลับมีชีวิตที่ดีกว่าเรา ที่มันขอลดสถานะคุณเพราะมันคิดว่ามันจะมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ มันคิดว่าชีวิตของคุณไม่มีดีอะไรเลย มันคิดว่าชีวิตของคุณไม่มีทางไปต่อได้ ถ้าไม่มีมัน 3ครับเขาต้องรู้สึกว่ามันไม่สามารถหาคนดีแบบเราได้ครับ4ครับทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยหยุดกับที่ครับหรือแย่ลงเมื่อไม่มีเรา 5ครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ลงทุนกับเรามาเยอะครับสาเหตุที่คนขอลดสถานะคุณไม่โหยหาไม่เอาอกเอาใจไม่ดูแลไม่ take care ความรู้สึกเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรกับคุณเลยครับในขณะเดียวกันเราเป็นฝ่ายลงทุนต่างหากเพราะเนี่ยคุณต้องทำให้เขาตระหนักให้ได้ว่าคุณลงทุนกับฉันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาความรู้สึกการไปท่องไปเที่ยวใดๆก็ตามแต่คุณต้องขยี้ตรงนี้ครับอะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองลงทุนไปเยอะจะเสียดาย จะรู้สึกขาดทุนจะเจ็บปวดและเจ็บใจครับ6ครับทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนหยามครับหรือเขานั่นแหละเป็นฝ่ายโดนเราหลอก แล้วคนจะรู้สึกเจ็บใจมันจะยึดติดกับคุณมากขึ้นครับเมื่อมันรู้สึกว่ามันโดนหลอก7ครับทำให้เขารอหรือแอบหวังให้เรากลับไปครับเพราะงั้นเนี่ยคุณกำลังเล่นอยู่กับสมองที่โง่ที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำ7ข้อนี้จะทำให้อีกฝ่ายอยากได้คุณกลับมาอีกครั้ง ครูคมมี58วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลข1ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่ 3 หัวปักหัวปั๊มมือที่ 3 ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่ 3 ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ